คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะต้องมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 6 มาฝากนะคะเพื่อนๆเนาะ ก่อนอื่นนะคะผลเนาะฮานอยวันที่ 5 นะคะรอบพิเศษนะคะเพื่อนๆ877นะคะแล้วก็68นะคะเราแตก3ตัวนะคะวันนี้เนาะแต่ว่า เลขที่ต้องเจาะให้นะคะสูตร 1 เลขกำลังวันนะคะต้องให้เด่นที่เลข 6 และเลข 5 นะคะ2ตัวล่างนะคะออก68นะคะตัวเจาะ68ต้องไม่มีท่านไหนที่วิ่งเลข6นะคะก็จะเข้า68เนาะมาดูรอบปกตินะคะเพื่อนๆรอบปกติผลรางวัลนะคะ701แล้วก็12เนาะอันนี้เราหลุดนะคะไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะมาดูรอบ VIP ค่ะ116นะคะเพื่อนๆเลขมาตามเลขเมื่อวานนะคะ16เนาะมารอบพิเศษนะคะเนาะแล้วก็77นะคะ2ตัวบนรอบพิเศษก็ตามเลขเมื่อวานเนาะ16นะคะเราท่านไหนที่วิ่งเลข6เนาะก็จะเข้า16นะคะแล้วก็2ตัวล่างก็คือ46ค่ะเพื่อนๆเลขในตารางนะคะมีเลข4นะคะเพื่อนๆและเลข6แต่ต้องไม่ได้เจาะให้ท่านไหนที่วิ่งเลข6นะคะเพื่อนๆก็จะเข้าทั้ง68 16แล้วก็46นะคะต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามเลขเจาะนะคะวันนี้เลขตัวเจาะไม่เข้าเลยนะคะเข้าแต่ท่านไหนที่เล่นเลขวิ่งเลขรูดเนาะ นะคะเพื่อนๆมาดูนะคะของงวดประจำวันที่6เดือนมิถุนากันต่อเลยเนาะเดี๋ยวต้องเขียนให้นะคะ
เพื่อนๆคะฮานอยวันที่5นะคะ พิเศษเนาะ877นะคะ เลขเมื่อวานมานะคะเมื่อวานมารอบปกติ77วันนี้มารอบพิเศษนะคะเนาะเราไม่เข้านะคะ68นะคะท่านไหนเนาะที่วิ่งเลข6นะคะเด่น6ก็จะเข้า68รอบปกตินะคะ701ไม่เข้านะคะ แล้วก็12ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เนาะมาดูรอบ VIP ค่ะ116อันนี้นะคะเลขเมื่อวานก็มา16นะคะเพื่อนๆ เนาะมา16นะคะ ท่านไหนที่วิ่งเลข 6 ก็เข้า 16 เนาะแล้วก็ 2 ตัวล่างนะคะฮานอย VIP 46 นะคะเพื่อนท่านไหนที่วิ่งเลข 6 ก็เข้าเนาะเลขในตารางนะคะมีเลข 6 มีเลข 4 แต่ตัวเจาะไม่มีนะคะเนาะ เพื่อนๆคะเรามาดูของวันที่ 6 กันต่อเลยนะคะ วันที่ 6 นะคะ สูตรเลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆเลขในตารางมีเลข 7 5 3 0 4 8 แล้วก็ 1 นะคะทุกคนเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นจะเป็นเลข 0 นะคะกับเลข 4 นะคะ เลข 0 นะคะต้องจะกัน 01 ไว้เนาะเพื่อนๆคะ04 07 นะคะแล้วก็ 08 เนาะ เลข 4 นะคะมี 40 41 47 นะคะแล้วก็ 48 ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 3 นะคะ มี 30 ค่ะ 31 37 นะคะแล้วก็ 38 ค่ะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะอันนี้ชอบส่วนตัวเนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้นะคะ ต้อมชอบเนาะ1881 นะคะ 5115 7557 นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ8778 นะคะเพื่อนๆสายวิ่งรูดค่ะวิ่งเลข 0 รูดเลข 4 นะคะเพื่อนๆต้อมจะเน้นให้ 5 ชุดนะคะ04 นะคะ อันนี้ซ้ำนะคะไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆคะ ต้อมจะกันเป็นเลขเบิ้ลแทนแล้วกันเนาะมี04แล้วก็มี40นะคะทุกคนต้อมจะกันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ เป็น44นะคะเพื่อนๆ44ตัวเน้นจะมี04นะคะ41 48นะคะ31และ78ค่ะ ส่วนเลขในตารางที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้ทุกคนนะคะก็มีนะคะเพื่อนๆมี8558นะคะ4334เนาะ4554ค่ะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ซื้อตามได้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ
สำหรับเลขนะคะ สูตร 1 เลขกำลังวันนะคะหวยออกวันอังคารรวม3นอยนะคะเพื่อนๆพิเศษปกติ VIP หรือว่าเพื่อนๆจะนำไปเล่นนอยอื่นๆก็ได้นะคะต้องให้ตัวเลขไปหมดแล้วเนาะตัวเน้นให้อีก5ชุดนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนรักตัวไหนก็นำไปเลือกซื้อได้เลยนะคะเพื่อนๆเล่นอย่างมีสติเนาะนะคะการเสี่ยงโชคมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเล่นอย่างมีสตินะคะไม่ให้เดือดร้อนตัวเองนะคะเพื่อนๆเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเลขที่ต้อมให้นะคะ เกิดจากการคำนวณและการรวบรวมสถิติหวยที่ออกไปแล้วแล้วก็คำนวณจากเลขเด่นนะคะตามกำลังวันหวยออกวันนั้นๆเนาะถ้าดูแนวทางแล้วเพื่อนๆชอบค่อยเล่นตามนะคะแต่ตัวไหนที่เพื่อนๆไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงดูไปเปรียบเทียบกับ สูตรอื่นๆหรือว่าช่องอื่นๆเนาะนะคะถ้า มีเลขที่ตรงกันค่อยเน้นนะคะเพื่อนๆเนาะขึ้นอยู่กับโชคขึ้นอยู่กับดวงนะคะยังไงนะคะอย่างที่ต้อมบอกถูกหวยนะคะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญด้วยเนาะทำบุญต่อบุญนะคะเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดค่ะเพื่อนๆยังไงนะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอานะคะของต้อมทุกๆท่านเนาะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปแนวทางหวยฮานอยสูตร 1 เลขกำลังวันไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์ถูกใจฝากกดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย